แกะกล่องของขวัญเร็วเข้าเราจะจัดบ้านเป็นวันคริสต์มาสกันนะวันนี้
โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่เอกตัดอันนี้ก่อนโมบายโมบาย
โอ้น่ารักจังเลยนี่ตรงนี้ด้วยดีกว่า
ได้เลยพี่ฝนพี่เอกจัดให้แล้ว
ตึงตึงตึงเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เสียงเสียงอะไรนะ
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงงั้นเหรอ
มีข้อความเด้งขึ้นมาข้างบนนั่นน่ะ
ฮะ ข้อความว้าวมีเพื่อนบอกเราว่าวันนี้เขามีแจกของขวัญฟรี
ฮะมีจริงๆด้วยดูนั่นสิ
ว้าวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนี่นี่นี่ทางนี้เร็วเข้าเขาบอกว่าให้เราใส่ข้อความตรงนี้เข้าไป
ข้อความเขียนเอาไว้ว่า Color เหมียว
ฮะ color เหมียว
จริงๆเหรอเนี่ย
ลองใส่ดูดีกว่าเฮ้ออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีของขวัญมาส่งจริงๆด้วย
ฉันนี่ตาลุกวาวเลย
เดี๋ยวเหมียวเปิดกล่องออกมาได้อะไรกันนะ
เหมือนจะเป็นอันนี้คือชุดแมวเหรอ
ชุดแมวแล้วนี่ก็คือ อ๋อสร้อยคอ
โอ้โหเท่เลยนะเนี่ย
น่ารักจังเลยแต่แบบว่า ปุ๊กปิ๊กนายใส่ไม่ได้เหรอ
ทำไมฉันจะใส่ไม่ได้อะ
อืมน่าจะเป็นชุดของผู้หญิงมากกว่านะ
เออเสียใจจุง
ไม่ต้องเสียใจแต่ว่าเขามีของขวัญอันนี้มาให้นายด้วยล่ะนะ
นั่นอะไรนะโอ้โหเท่เลย
บ้านแมวเหมียวเหมียว
บูบูบู
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนี่นายนี่โชคดีจังเลยจอนะอยากได้มั่งขอขึ้นไปด้วยดีกว่า
ขึ้นมาดิจอร์ด
โอ้ขอบใจมากเลยนะที่ฉันได้นั่งด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ฝนดูมันว่าเพื่อนจะส่งข้อความอะไรมาอีกนะครับ
มีโค้ดใหม่อีกอันหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
โค้ดใหม่เขาบอกว่าไงนะ
เรนโบว์สไตล์
ฮะ Rainbow Style ของขวัญมาแล้ว
ของขวัญชิ้นนี้จะต้องเป็นสีรุ้งแน่นอน
เปิดเลยเร็วเข้าตื่นเต้นชะมัดเลย
โอ้ชุดแต่งหน้าสีรุ้ง
เออนี่ไงมีสติกเกอร์ด้วย
แล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะ
รองเท้าสีลุง
เสื้อผ้าสีรุ้ง
อ้าววันนี้พี่เอกอย่างเท่เลยนะ
งั้นวันนี้พี่เอกจะใส่ชุดสีรุ้งนี่ละกัน
<laughs> น่ารักจังแต่แบบว่าพี่ฝนก็อยากจะได้เสื้อผ้าสีลุงเหมือนกันนี่นะ
เรายังมีโค้ดอันเดิมที่เราเอามาใส่รวมกันได้นี่นะพี่ฝน
ฮะขอนั้นนั้นว่าไงมั่งอ่ะ
ก็โค้ดอันนี้ไงโค้ด rainbow เนี่ย
เรนโบว์อ๋อนี่ไง rainbow gift ใช่หรือเปล่า
ใช่ rainbow gift สะกดยังไง rainbow G I F แล้วก็ T ใช่ไหม
อ๋ ได้มาแล้ว
นี่ไงคันนี้ก็เป็นชุดแบบเป็นสีเรนโบว์
ฉันใส่เลยก็แล้วกันนะมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งหูฟังด้วย
พี่ฝนจะกลายเป็นเรนโบว์แล้วพี่เอกก็เป็นเรนโบว์แล้วฉันก็มีที่เล่นเรนโบว์ด้วย
ทุกคนได้เป็นเรนโบว์หมดเลยทำไมเขาถึงได้รู้ใจเราแบบนี้นะเนี่ย
เขาน่าจะส่งมาให้เนื่องในวันอะไรบางอย่าง
เรนโบว์ฟรีมาอีกแล้วนี่ไง
โอ้โหนี่มาเป็นห้องเลยนะเนี่ย
ใช่นี่คือเก้าอี้ gaming ของพี่ฝนเอง
บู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 
<laughs> เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ
เขาพิมพ์ว่าเรนโบว์ฟรีพี่ฝน
นอกจากจะได้เก้าอี้ได้หูฟังแล้วยังได้แว่นตาแล้วก็มีกระเป๋าอีกต่างหาก
นี้พวกเธอฉันนะกดออดเรียกตั้งนานแล้วนะ
ฮะกดออดเรียกพวกฉันงั้นเหรออ๋อเวนเดย์เธอมาพอดีเลยนี่ฉันมีของขวัญมามอบให้เธอด้วยนะ
อืมของขวัญนะช่างก่อนเถอะตอนนี้ในเมืองเขาจะจัดฉลองคริสต์มาสแต่ว่าต้นคริสต์มาสไม่มีใครตกแต่งเป็นเลยนะสิ
ฮะไม่มีใครตกแต่งงั้นเหรองั้นเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนช่วยเองก็แล้วกันนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปช่วยกันจัดเอง
เมียว
โอ้ใส่ได้พอดีเลย
เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วอันนี้คือชุดของแมวเหมียวผู้หญิงอ่ะ
อะโถฉันเองก็อยากได้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรพวกปิ๊กไหนได้บ้านแมวเหมียวไปแล้วนี่นะอันนี้ให้ เหมียวของเวนเดย์ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะอย่าลืมไปตกแต่งต้นสนในเมืองให้ด้วยนะ
เหมียว
บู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 
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราจะไปจ่าตกแต่งให้เดี๋ยวนี้เลยล่ะ
อยู่ตรงนี้นั่นเองพี่ฝน
นี่ไงต้นสนที่เขาบอกว่าวันนี้เขาจะมีการเฉลิมฉลองเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดกล่องอันนี้ดีกว่า
กล่องนี้มันขนมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กล่องขนมอย่างเดียวที่ไหนเป็นกล่องที่เอาไว้สำหรับประดับตกแต่งอีกต่างหากไง
กล่องขนมแล้วจะไปตกแต่งยังไงล่ะ
เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันรับรองได้เลยว่าจะต้องออกมาสวยงาม
หรือว่านี่เป็นความลับของขนมนั่นเนี่ย
ฮ่าถูกต้องแล้วเป็นความลับเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาแล้วนะพี่เอกนะ
ใครพัฒนา
พี่เอกอะพัฒนาตามหาความลับได้แล้ว
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
นี่ไงทำมานี่ถุงเท้า
อ๋อถุงเท้าแขวนอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนี่นาแขวนพวกถุงเท้าอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อตอนนั้นเขายังแขวนไม่ได้แต่วันนี้เขาแขวนได้แล้ว
ใช่แล้วเห็นเปล่าเขามีหูเกี่ยวให้แล้วนั่นน่ะ
ใช่เขามีการอัปเดตมาใหม่นี่แถม candy ในนี้ก็ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ด้วยนะ
แล้วเราเอาขนมไปแปะกับต้นคริสต์มาสเลยได้ยังไงนะ
ฮ่าก็นี่ไงเป็นความลับที่มาใหม่
โอ้อย่างนี้ก็ดีดิเอาขนมมาติดได้มันก็สวยอะดิพี่ฝน
ใช่แล้วพอเวลาเราหิวนะเราก็เด็ดมากินได้เหรอ
เด็ดมากินเลยเหรอ
<laughs> ก็เหมือนกับต้นผลไม้ไงแต่ว่าอันนี้เป็นต้น candy
นั่นเอา candy ไปแปะได้ด้วยเหรอเนี่ย
ถูกต้องอันนี้คือ candy cane มาวางไว้ได้เป็นการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสที่สวยงาม
งั้นเราก็น่าจะเอา candy cane ไปทำอย่างอื่นได้สินะ
ทำอะไรงั้นเหรอ
อืมยังนึกไม่ออกแต่มันอยู่ในหัวแล้วแหละว่าจะต้องเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆนึกไปทีละอย่างกันแล้วกันพี่ฝนขอประดับตกแต่งหน่อยบ้อหยิบอันนั้นมาให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
บูบูบูบ
อ๋อูเก่งมากเก่งมากนี่แหละฉันสามารถนำคุกกี้ขนมปังขิงเนี่ยนะไปประดับตกแต่งบนต้นคริสต์มาสได้ด้วย
ขนมปังขิงก็มาแปะต้นคริสต์มาสได้งั้นเหรอ
ถูกต้องเวลาหิวแล้วก็หยิบขึ้นมากินอร่อย
อืมงั้นถ้าลองเอาอย่างอื่นไปทำดูมั่งได้ไหมอะ
อืมอะไรงั้นเหรอ
ยังนึกไม่ออกเหมือนกันแต่พี่เอกคิดว่าน่าจะทำได้แล้วนะ
อืมงั้นเอาอย่างนี้พี่เอกก็ทำขนมปังขิงไปประดับตกแต่งก่อนก็แล้วกันนะ
มันขาดอะไรไปอย่างนะมีแต่ต้นคริสต์มาสเนี่ย
เอาจอยคิดว่าขาดดาวครับ
อ๋อดาวนั่นเองเอาดาวไปใส่ไว้ด้วยสิ
ใช่แล้วล่ะครับขาดดวงดาวที่มาประดับบนต้นคริสต์มาสแล้วก็ขาดขนมที่เป็นต้นคริสต์มาสด้วยนะครับ
นี่ไงใส่ให้แล้วนะจอร์จนะ
อ๋อดีจังเลยครับงั้นจอจองอันนั้นเลยก็แล้วกันครับ
อันนี้เป็นดาวนะทุกคน
โอ้น่ากินจังเลยเห็นแล้วหิวชะมัดเลยนะเนี่ย
บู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 
ว่าตอนนี้ยังกินไม่ได้นะต้องรอทุกคนมาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกันก่อน
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือคุณ snowman
งั้นเราก็มาปั้นคุณ snowman ดีกว่า
บ้านคุณ snowman งั้นเหรอ
นี่ไงเอามาปั้นกันเยอะๆแบบนี้
บ้านเยอะๆแบบนี้โอ้โหรวมร่างกันได้ด้วยแฮะ
จากนั้นพอปั้นรวมร่างเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาหัวของคุณ snowman ที่พี่ฝนตัดเอามาเสียบข้างบนก็ใช้ได้แล้วไง
โอ้ก็จะกลายเป็นคุณ snowman ของจริงอ่ะ
ในที่สุดก็นึกออกสักทีว่าลืมอะไร
โอ้แสดงว่าอันนี้คือความลับอีกหนึ่งอย่างใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เอกก็ทำมาหลายๆอันเลย
ดีมากเลยนะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยอย่าลืมไปทำตามพวกเรากันด้วยนะรับรองได้เลยว่าสนุกแน่นอน
บุยบุย บู